กองปราบ รวบหนุ่มรับจ้างสแกนหน้าเปิดบัญชีธนาคารแลกเงิน สามร้อย บาท กองบังคับการปราบปราม โดยพลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ผู้บังคับการกองบังคับการปราบปราม พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่กองกำกับการสองกองบังคับการปราบปราม ร่วมกันจับกุมนายอนุรัตน์อายุ ยี่สิบหก ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดพล ลงวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกล่าวหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกง ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอม โดยน่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน จับกุมได้ที่ลานจอดรถปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง ถนนรัชดาภิเษก เขตดินแดง กรุงเทพมหานคร สืบเนื่องจากเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ต้องหาได้เล่น เฟซบุ๊ก เห็นเพจรับสมัครงาน จึงเข้าไปดูและพบว่ามีการโพสต์หาคนทำงาน รายได้ สามร้อย บาทต่อครั้งได้เงินเร็วและได้เงินจริง จึงสนใจและเข้าไปสมัคร ปรากฏว่าได้รับคำตอบกลับมาว่าต้องการบัญชีธนาคารจำนวนมาก ถ้าอยากได้เงินใช้ให้เปิดสมุดบัญชีธนาคารมา หรือเปิดบัญชีออนไลน์เพื่อนำมาแลกเงิน หลังจากนั้นผู้ต้องหาได้ทำธุรกรรมเปิดบัญชีออนไลน์ในแอปธนาคารผ่านการสแกนใบหน้าของผู้ต้องหาเอง แต่นำหมายเลขโทรศัพท์ของผู้อื่นตามที่เพจแจ้งมาให้ มาตั้งค่ารหัส โอ ที พี ต่อมาไม่นานมีการนำบัญชีไปใช้หลอกลวงประชาชนในโซเชียลมีเดีย จึงถูกดำเนินคดี โดยเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมสืบสวนทราบว่านายอนุรัตน์ได้เดินทางมาร้านอาหารแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร จึงเข้าทำการตรวจสอบและจับกุมตัวได้ในที่สุด เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา ก่อนจะควบคุมตัวส่งสภ.พลจังหวัดขอนแก่น เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป